สวัสดีครับสวัสดีแฟนหมัดแฟนมวยไทยทุกท่านทุกคนครับพบกับช่องคัดมวยเด็ดอยู่กับผมโจ๊กเมาหมัดครับ วันนี้ครับมาพบกันในศึกมวยไทยเจ็ดสีประจำวันอาทิตย์ที่หกตุลาคมสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดณเวทีมวยช่องเจ็ดสีวิกหมอชิดเริ่มชกตั้งแต่เวลาบ่ายสองครึ่งโดยประมาณนะครับถ่ายทอดสดทางช่องเจ็ด เอช ดี กดหมายเลขสามสิบห้าเช่นเคยนะครับคู่มวยช่องเจ็ดสีอาทิตย์นี้มีดังนี้ครับเปิดหัวคู่แรกเป็นเพชรนพเดชทวีศักดิ์เล็กสีพลังปะทะกับเด่นเมืองจันทร์ปอมงคลอินพิกัดหนึ่งร้อยสี่ปอนด์คู่ที่สองครับยอดนทีผดุงชัยมวยไทยปะทะกับฉลามเงินสิทธิ์ฉลามขาวครับพิกัดหนึ่งร้อยสิบสามปอนด์คู่รองครับเป็นราชันสอสมนึกปะทะกับน้องแชมป์ลักกี้บันเทิงพิกัดหนึ่งร้อยสิบสี่ปอนด์คู่เอกนำรายการเป็นปานเพชร วี เค เขาใหญ่ปะทะกับราชเดช ที เอ็น มวยไทยยิมพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์นั่นเองนะครับคู่มวยช่องเจ็ดสีอาทิตย์นี้ต้องบอกว่าจัดไม่ได้สูสีคู่ขี้ออกเบียดกันทุกตัวเลยครับก่อนที่จะไปคัดมวยเด็ดวิจารณ์มวยกันขอทุกท่านนะครับช่วยกดหัวใจกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามและ subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานให้กับโจ๊กเมาหมัดด้วยเลยกันนะครับสำหรับแฟนมวยคอมวยท่านใดครับที่เป็นคนชื่นชอบในการลุ้นมวยเชียร์มวยโจ๊กขอแนะนำให้เป็น แอท เจ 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 เก้าหนึ่งหนึ่ง เท่านั้นครับครบจบเรื่องมวยออกตัวได้ทุกยกมีทุกกีฬามั่นคงปลอดภัยเชื่อถือได้ต้องไปที่บ้านสีเขียว แอท เจ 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 เก้าหนึ่งหนึ่ง มีตัวแอดนำหน้าด้วยเข้าเป็นครอบครัวเดียวกันวันนี้รับสิทธิพิเศษมีของฟรีแจกมากมายและรับเข้ากลุ่มฟังภาคมวยหูน้าชานันฟรีๆไปเลยสิบสี่วันเต็มๆครับต่ออายุได้ครับภาคฟรีๆฟังกันทุกวันทุกรายการน้าชานันทีมงานของเราภาคมวยโคตรคมข้อมูลเจาะลึกราคารวดเร็วแม่นยำเสียงคมชัดรับรองว่าไม่ผิดหวังและไม่แพ้ใดๆอย่างแน่นอนนะครับครบจบเรื่องมวยต้องที่นี่ที่เดียวเท่านั้นครับ แอท เจ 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 เก้าหนึ่งหนึ่ง มีตัวแอดนำหน้าด้วยครับรักกันชอบกันติดตามกันอยู่ก็ลองเปิดใจเข้ามาสมัครเป็นครอบครัวเดียวกับคัดมวยเด็ดโจ๊กเมาหมัดดูครับรับรองหวานเจี๊ยบกันทุกศึกทุกสายอย่างแน่นอนนะครับสมาชิก มาเริ่มวิจารณ์กันที่เปิดหัวคู่แรกของรายการกันนะครับเจ้าเพชรนพเดชทวีศักดิ์เล็กศรีพลังปะทะกับเด่นเมืองจันทร์ปอมงคลอินพิกัดหนึ่งร้อยสี่ปอนด์มาดูมุมแดงครับเจ้าเพชรนพเดชทวีศักดิ์เล็กศรีพลังหรือนพเดชมวยไทยยิมนั่นเองนะครับวัยสิบหกปีส่วนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนเลยครับน้ำหนักไปอยู่ที่ห้าสิบกิโลก็ชกมวยมาหลักประมาณ สี่สิบห้าสิบไฟได้ครับเป็นลูกหลานจากอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์ครับซ้อมบริการลูกเจ้าพ่อกุพกันจังหวัดสระบุรีก็อยู่กับคุณคมเพชรลูกพระบาทครับแล้วก็มีคุณทวีศักดิ์เล็กและทีมงานคุณออุดอุดรเนี่ยค้ำหน้าเสือให้ถือว่าหน้าเสือบริการดีเลยครับเจ้าเพชรนพเดชตัวนี้เป็นมวยขวาครับเป็นมวยทรงเข่าครบเครื่องครับสูงยาวเปิดเกมเดินชนเตะขวาหนักมีหมัดมีศอกสวนแรงเลยครับขวาคอไล่แขนเข้าวงในเด้งเสียบเข่ายัดไส้เข่าแหลมเข่าแรงเสียบเน้นเลยปลายๆมีฮึดมีเร่งตลอดเป็นเด็กที่หัวใจดีและชกฉลาดด้วยแต่ก็เสียคือวันนี้เด็กปล่อยเวทขึ้นมาหาคู่ชกครับจะเสียเปรียบเรื่องแรงปะทะนะ ผลงานสามไฟหลังสุดที่เด็กชกไว้นะครับมีไปชิงแชมป์ครับไปสะดุดแพ้คะแนนเจ้าเพชรสามเพชรมวยไทยยิมมาที่อ้อมน้อยศึกเกียรติเพชรวันนั้นพลาดแชมป์ไปเลยครับแต่ว่าเป็นการแพ้เบียดนะจากนั้นครับไปเจ้าครับเสมอกับเจ้าเพชรพอใจบาสทุ่งเขาหลวงที่เวทีมวยอ้อมน้อยล่าสุดโชว์ไว้ได้สวยนะครับชกแก้มือกับตัวเดิมนั่นแหละเอาชนะคะแนนเจ้าเพชรพอใจบาสทุ่งเขาหลวงที่ศึกเพชรยินดีไปตีเขาถึงบ้านแบบขาดลอยเลยด้วยนะครับผลงานสามไฟชกไว้แพ้หนึ่งเสมอหนึ่งและชนะหนึ่งครับเจ้าเพชรนพเดชมาดูทางฝั่งคู่ชกของเขากันบ้างครับเจ้าเด่นเมืองจันทร์ปอมงคลอินวัยสิบแปดปีส่วนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนเท่ากันครับน้ำหนักปล่อยอยู่ที่ห้าสิบหนึ่งกิโลเขาชกมวยมาหลักประมาณหกสิบไฟได้ครับเป็นนักชกจากอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษซ้อมบริค่ายปอมงคลอินจังหวัดบุรีรัมย์มีคุณซ้อแป้งคนสวยผู้หญิงรักมวยนี่ดูแลสนับสนุนอยู่นะครับแล้วก็มีชุดทีมงานของคนจัดเนี่ยค้ำหน้าเสือให้ด้วยครับถือว่าหน้าเสือดีครับเจ้าเด่นเมืองจันทร์เด่นเมืองจันทร์เป็นมวยขวาเป็นมวยเข่าผสมฝีมือครับเดินได้ถอยได้ครับสูงยาวเตะขวาหนักต่อยมาต่อยหน้าต่อยท้องแรงครับขวาคอจับในปั้มตีขวางหน้าเสียบเข่าแหลมเสียบลึกมีศอกฟันสวนคมเป็นเด็กที่กล้าแลกกล้าบวกบูสู้ดีหัวใจใหญ่ปอดใหญ่ปลายแรงด้วยแต่ข้อเสียของเด็กคือทรงมวยเขาไม่สวยอะครับทรงอ่อนแอนไปหน่อยเพราะงั้นสามไฟหลังสุดที่เด็กชกไว้ที่เวทีมวยเมืองกรุงครับมีไปเสมอครับไปเจ้ากับยอดกุมารรถสวยจ่าเจใส่พิวมาที่อ้อมน้อยศึกเกียรติเพชรจากนั้นครับไปพลาดครับไปโดนเตะขาต่อยหมัดครับแพ้นยกสองเจ้าเพชรทวีชัยไฟเตอร์มวยไทยมาที่ราชดำเนินล่าสุดครับไปสะดุดแพ้คะแนนเจ้าสิงห์สุราชออุดอุดรที่รังสิตมาอีกนะครับผลงานสามไฟชกไว้เสมอหนึ่งแพ้สองครับวันนี้ต้องการแจ้งเกิดเป็นอย่างมากเลยครับเจ้าเด่นเมืองจันทร์มวยคู่นี้ครับถือว่าเขาจัดให้สดนี่ปะทะกับสดนะสูงยาวมวยเข่าชนมวยเข่าบูแลกกับบูครับคาดว่าแลกเข่ากันไฟแลบช่องเจ็ดสีแน่นอนเมื่อเปรียบไปเห็นก็จะชัดมากขึ้นครับเพชรนพเดชนี่เขาเป็นรุ่นน้องสองปีจะได้เปรียบเรื่องสภาพร่างกายเนี่ยผมมองว่าดีกว่าได้หนุ่มได้สดซ้อมค่ายใหญ่บูสู้ทรหดหัวจิตหัวใจมวยได้ดีกว่าได้เปรียบเรื่องมาตรฐานการฟิตซ้อมคู่ป้องคู่ซ้อมค่ายลูกเจ้าพ่อกลุ่มพักกันนี่ได้เปรียบครับหน้าเสือความน่าเชื่อถือจะดีตามไปด้วยส่วนเจ้าเด่นเมืองจันทร์เนี่ยเขาจะได้เปรียบเรื่องเวทน้ำหนักเต็มเวทกว่าแน่นอนนะครับเพราะเขาชกเวทใหญ่กว่าอยู่แล้วอาวุธดอกต่อดอกนี่หนักกว่าครับกระดูกการผ่านมวยก็ดีกว่าชกมันนานกว่าการยืนมวยก็จะดีกว่าครับจังหวะมวยอาวุธมวยนี่หลากหลายกว่าพูดว่าเก๋ากว่านะครับตลาดหลักทรัพย์เปิดไม้แรกแดงนพเดชห้าสี่ถือว่าเบียดนะแต่ทัศนะคัดเวเดชจกมาหมาคนเรื่องออกชอบไปที่มุนเงินครับเจ้าเด่นเมืองจันทร์ปอมงคลอินผมว่าเด่นเมืองจันทร์นี่ได้เปรียบเยอะครับน้ำหนักนี่เต็มเวทกว่าแรงปะทะทีต่อทีดอกต่อดอกยังไงก็หนักกว่าแถมกระดูกมวยโตกว่าครับแล้วปกติเองนี่เด่นเมืองจันทร์นี่ชอบแพ้ทางมวยบูเตะขาต่อยหมัดและวันนี้จัดให้เจอกับเพชรนพเดชซึ่งเป็นมวยทรงเข่าเด่นเมืองจันทร์ไม่กลัวมวยทรงเข่าไม่กลัวมวยทรงนี้ไม่กลัวมวยทรงเพชรนพเดชนะครับผมมองว่าเขาชงมาให้เด่นเมืองจันทร์เนี่ยได้เกิดครับน่าจะเอามาทำฟอร์มให้เกิดแล้วก็ไปชิงแชมป์กับไอ้เจ้าอเล็กอะนะครับอันนี้ผมเดานะครับก็ไม่แน่ใจว่าเป็นความจริงไหมเชื่อไม่เชื่อก็พิจารณาดูเอาเองนะแต่โจ๊กคาดว่าเขาดันมาให้เด่นเมืองจันทร์ได้เกิดครับโจ๊กชอบไปที่เด่นเมืองจันทร์ปอมงคลอินครับคาดว่าจะชนะแจ้งเกิดได้ในไฟนี้ชอบท่านรองเด่นเมืองจันทร์นะครับ มาต่อที่คู่ที่สองของรายการครับคู่นี้เป็นยอดนทีผดุงชัยมวยไทยปะทะกับฉลามเงินสิทธิ์ฉลามขาวพิกัดหนึ่งร้อยสิบสามปอนด์มาดูที่มุมแดงของครับเจ้ายอดนทีผดุงชัยมวยไทยหรือเจ้านาทีโรงเรียนกีฬาพิษณุโลกเดิมครับวัยสิบหกปีส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบแปดเซนน้ำหนักปล่อยอยู่ที่ห้าสิบสี่กิโลก็ชกมวยมาหลักประมาณห้าสิบไฟครับเป็นนักชกจากอำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัยครับซ้อมที่ค่ายผดุงชัยมวยไทยยิมที่จังหวัดพิษณุโลกซ้อมดีมากๆครับยอดนาทีตัวนี้เขาเป็นดีกรีแชมป์รองชนะเลิศนะครับได้รางวัลที่สองของมวยรอบปูนเสือคนล่าสุดด้วยยอดนาทีเป็นมวยขวาเป็นมวยทรงฝีมือจัดเลยครับหมอนี่เตะได้เร็วครับเตะขวาเร็วเตะขวาหนักเน้นเนียนตาหมัดศอกนี่ออกได้คมอันตรายครับจับในมีลูกขวางลูกป้ายหน้าเสียบเข่ายัดไส้รุนแรงแทงลึกแทงเจ็บอาวุธมวยหลากหลายรวดเร็วหลักเหลี่ยมสมองมวยดีเชิงชกดีมากๆเลยครับเก่งครับเด็กคนนี้แต่ข้อเสียคือวันนี้กระดูกมวยเขาเป็นรองเยอะนะผลงานสามไฟหลังสุดที่เด็กชกไว้ในมวยรอบปูนเสือช่องเจ็ดสีทั้งหมดครับครั้งแรกมีไปขวางหน้าครับเสียบเข่าเอาชนะนยกสี่เจ้าสายนาทีพีเคสัญชัยมวยไทยยิมจากนั้นครับไปชนะคะแนนเจ้าโชคพิชิตโชติบางแสนแบบขาดลอยเลยล่าสุดไปชิงแชมป์มวยปูนเสือครับไปพลาดแพ้นยกสี่ครับเจ้าเป๊กปตททองทวีมานะครับแล้วก็ได้รางวัลรองแชมป์ปูนเสือนะครับผลงานสามไฟชกไว้ชนะสองแพ้หนึ่งฟอร์มสดและเก่งมากๆครับยอดนาทีตัวนี้มาดูทางฝั่งมุมน้ำเงินกันต่อครับเจ้าฉลามเงินสิทธิ์ฉลามขาวหรือสิงห์มาวินเดิมครับซึ่งเป็นแฝดกับเจ้าฉลามทองนั่นเองครับวัยสิบแปดปีส่วนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนน้ำหนักปล่อยอยู่ที่ห้าสิบสี่กิโลครับก็ชกมวยมาหลักประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบ ไฟได้เป็นลูกหลานจากอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาครับซ้อมบริค่ายสอสันเพชรที่จังหวัดสงขลาวันชกก็จะมีทีมงานของสิงห์มาวินนี่ค้ำหน้าเสือให้ฉลามเงินตัวนี้ครับเป็นมวยซ้ายเป็นมวยครบเครื่องเลยนอกได้ในดีเตะได้ทั้งสองตีนดักจังหวะสาดข้างขวาหนักครับเตะซ้ายแรงเตะไวเตะจัดเตะตั้งพับขวางคาวงในไล่แขนเด้งเสียบเข่าสู้ขวางหน้าบูดุดันเลยมันนี่มีหมัดมีศอกออกว่องไวเลยครับหลักเหลี่ยมสมองมวยดีอาวุธหลากหลายแต่ข้อเสียของเขาคือเขาเป็นเด็กที่หัวใจมวยไม่ดีนะครับแล้วฟอร์มการชกก็ไม่ดีด้วยเพราะนั้นสองไฟหลังสุดที่เด็กชกไว้ครับมีแพ้คะแนนเจ้าหนึ่งธรณีก๋วยบางคอแหลมมาที่อ้อมน้อยศึก เอส เค เอส จากนั้นครับก็ไปแพ้คะแนนเจ้าอัญชันเจพาวเวอร์ลุกเชียงใหม่ที่จังหวัดสงขลาอีกล่าสุดนี่แจ้งเกิดไม่ได้สำเร็จนะครับชนะคะแนนเจ้าสิงห์อีสานออุดอุดรมาที่อ้อมน้อยศึกเกียรติเพชรเป็นการชนะที่ไม่น่าชนะครับเพราะว่าชูสวนราคาไปนะครับอ่ะก็ถือว่าเด็กฟอร์มไม่ดีนะครับชกมาห้าไฟหลังนี่แพ้สี่ไฟติดเพิ่งมาเกิดได้แค่ไฟเดียวนะครับเจ้าฉลามเงินมวยคู่นี้ครับถือว่าจัดให้สดปะทะกับสดครับฝีมือชนฝีมือครับขวาแลกกับซ้ายสูสีออกเบียดนะครับยอดนาทีนี้เขาจะได้เปรียบเรื่องสภาพร่างกายนี่ดีกว่าครับหัวจิตหัวใจมวยท่าทรหดมวยดีกว่าชัดเจนความน่าเชื่อถือดีกว่ามาสู้เกินร้อยแน่นอนครับและฟอร์มการชกของยอดนาทีต้องดีกว่าคู่ชกครับสดกว่ากำลังมาแรงด้วยส่วนเจ้าฉลามเงินนี่ก็เป็นรุ่นพี่สองปีจะได้เปรียบเรื่องกระดูกการผ่านมวยดีกว่าเพราะว่าเขาเข้ามาชกเมืองกรุงก่อนปะทะกับเบอร์ดีๆของแข็งๆมาเยอะขวาเก๋าขวาและก็จะได้เปรียบเรื่องเข่าในครับเพราะว่าฉลามเงินนี่เขาได้สูงได้ลอยกว่านะครับกระดูกมวยเนี่ยเบียดเข่าในปลายๆจะดีจะได้เปรียบกว่านะครับฉลามเงินตลาดหลักทรัพย์เปิดแดงยอดนาทีห้า สี่สิบเอ็ด แปด แต่ทัศนะคัดมวยเด็ดโจ๊กเมาหมัดคนเริ่มออกชอบไปที่มุมแดงครับเจ้ายอดนทีผดุงชัยมวยไทยแน่นอนครับยอดนาทีตัวนี้ผมยอมรับเลยครับว่าเด็กเก่งจริงวงนอกนี่หลากหลายรวดเร็ววงในผมก็บอกว่าไม่แพ้หรอกเพราะว่าเขาแข็งแรงกว่านะหัวใจมวยก็ดีกว่าธาตุมวยก็ดีกว่าสักอย่างอ่ะหลักเหลี่ยมสมองมวยอาวุธมวยผมก็ยังมองว่าหลากหลายและรวดเร็วกว่าด้วยนะผมชอบยอดนาทีนะผมชอบยอดนาทีนะแล้วผมก็มองว่าฉลามเงินเองเนี่ยเขาก็เก่งนะครับแต่อย่างที่ผมพูดไปเขาเป็นมวยที่หัวใจไม่ดีเรื่องนี้มันแก้ยากครับฟอร์มการชกก็ไม่ดีนะครับไม่รู้จะเอาไหมไม่รู้จะมาสู้หรือเปล่าครับอยู่ทางยอดนาทีดูสบายใจกว่าต้นๆเข้าไปก่อนกลัวพลิกแพงๆแต่งตัวบางทุนได้ครับชอบมากๆไปที่มุมแดงยอดนาทีผดุงชัยมวยไทยเก่งจริงๆครับเด็กคนนี้ มาดูกันต่อที่คู่ที่สามครับคู่รองน้องคู่เอกราชันสอสมนึกปะทะกับน้องแชมป์ลักกี้บันเทิงพิกัดหนึ่งร้อยสิบสี่ปอนด์มาดูที่มุมแดงครับเจ้าราชันสอสมนึกหรือเจ้าน้องแบงค์สอสมนึกเดิมนะครับวัยยี่สิบหกปีส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบหกเซนน้ำหนักปล่อยอยู่ที่ ห้าสิบสี่ ห้าสิบห้า กิโลชกมวยมาเป็นหลักร้อยของไฟแล้วครับเป็นนักชกจากจังหวัดหนองคายครับซ้อมที่ค่ายสอสมนึกจังหวัดบุรีรัมย์ก็ปั๊มซ้อมอยู่กับพี่ชายแท้ๆของเขาครับเจ้าอภิวันสอสมนึกนั่นเองราชันนี่เขาเป็นมวยซ้ายครับเขาเป็นมวยทรงฝีมือครับชกทรงบู๊ดุดันเปิดเกมเดินเตะขาต่อยหมัดต่อยหน้าต่อยท้องหนักแรงทุกลูกเลยจับคอหิ้วคอเด้งเสียบเข่าสู้บู๊ทรหดกล้าแลกกล้าบวกหัวจิตหัวใจเกินร้อยที่เด็ดอยู่ที่ศอกครับราชันนี่ศอกโคตรคมเลยครับศอกซ้ายอันตรายมากแต่ข้อเสียของราชันคือตัวตัวเนี่ยไม่ค่อยดีครับชกกับใครที่ชอบโดนขายเบอร์ตลอดครับบางวันมาสู้ก็สู้ร้ายมากครับบางวันไม่เอาก็ไม่เอาอะไรเลยเหมือนกันเพราะนั้นสามไฟหลังสุดที่ชกไว้ที่เวทีมวยเมืองกรุงครับมีเอาชนะคะแนนเจ้าพลอยขาวออุดอุดรมาที่ราชดำเนินจากนั้นเขาไปพลาดโดนเสียบเข่าเขาแพ้นยกสีเจ้าเดชพิชัยดาวีอันดามันมาที่อ้อมน้อยศึกเกียรติเพชรล่าสุดแจ้งเกิดไว้ได้ครับไปเตะขาต่อยหมัดฟันศอกชนะนยกสามเจ้าเพชรนำชัยสจโต้ปาจีนมาที่ราชดำเนินนะครับผลงานสามไฟหลังสุดที่เขาชกไว้ครับชนะสองแพ้หนึ่งหลังๆมานี่ถือว่าฟอร์มสดขึ้นมาเยอะนะครับเจ้าราชันมาดูฝั่งคู่ชกของเขากันบ้างครับหมูน้ำเงินเจ้าน้องแชมป์ลักกี้บันเทิงหรือเจ้าดาวินชีลักกี้บันเทิงนั่นเองนะครับวัยยี่สิบสามปีส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบสองเซนเองนะน้ำหนักบ่อยที่ ห้าสิบห้า ห้าสิบหกกิโลก็ชกมวยมาเป็นหลักร้อยไฟเช่นกันครับเป็นนักชกจากจังหวัดนครราชสีมาครับซ้อมที่ค่ายเกียรติเพชรเป็นมวยเสียเดียเป็นมวยคนจัดครับซ้อมดีแน่นอนหน้าเสือแข็งโป๊กด้วยน้องแชมป์นี่เขาเป็นมวยสองแข้งสองกาดนะครับจังหวะฝีมือดีรูปร่างนี่หนาเตี้ยตันธาตุมวยดีครับเดินเปิดเกมเตะซ้ายตัดลำตัวเตะขวาเจาะยางหมัดนี่คอยต่อยหน้าต่อยท้องหนักแรงหมัดนี่หมัดหนักจับในไม่รู้ขวางหน้าฟันศอกคมเด้งเสียบเข่ายัดไส้คาไว้สวยครับอาวุธนี่หนักแรงทุกเม็ดหัวใจใหญ่กล้าแลกกล้าบวกเช่นกันแต่ข้อเสียคือเขาชกไม่สม่ำเสมอครับชกชกหยุดหยุดมามาหายหายเพราะนั้นสามไฟหลังสุดที่เด็กชกไว้นะครับมีชนะคะแนนเจ้าเพชรเอกเกียรติจำรูนมาที่ดอนเมืองจากนั้นครับไปพลาดโดนรวมหมัดครับแพ้น้องยกหนึ่งให้เจ้ายอดดอยแก้วสำริดมาที่วาลุมพินีมวยไทยสามยกล่าสุดครับย้ายศึกย้ายสายจากสายพลังใหม่มาชกสายเกียรติเพชรไฟแรกครับแจ้งเกิดได้เลยไปเตะขาต่อยมาตีเข่ายำชุดใหญ่ครับเอาชนะน้องยกสองเจ้าอภิสิทธิ์เมฆดำมวยไทยมาที่ราชดำเนินนะครับถือว่าเขาเป็นมวยที่ฟอร์มสดเอาเรื่องนะครับผลงานหกไฟหลังของเขานี่แพ้แค่หนึ่งครับชนะถึงห้าไฟและเป็นการชนะน็อกได้บ่อยครับอาวุธแรงจริงครับน้องแชมป์ มวยคู่นี้ครับถือว่าจัดให้มวยบูเตะขาต่อยหมัดปะทะกับมวยฝีมือครับเก่าวัดกับสดคู่นี้ผมมองว่าไม่น่าครบห้ายกครับมีโอกาสลุ้นสายต่ำทำงานได้สูงเมื่อเปรียบเทียบกันจะชัดมากขึ้นครับราชันนี่เขาเป็นรุ่นพี่สามปีแน่นอนครับเขาจะได้เปรียบเรื่องกระดูกมวยดีกว่าครับได้สูงได้ลอยกว่าประมาณสี่เซนได้ช่วงนะแล้วก็มีศอกคมๆนี่ลุ้นฟันแตกก่อนศอกนี่ลุ้นฟันพลิกเกมได้ตลอดเวลาครับกล้าแลกกล้าบวกถือว่าเป็นมวยที่มีนาทีทองดีลุ้นนับน็อกได้ตลอดเวลาส่วนน้องแชมป์นี่เขาเป็นรุ่นน้องครับจะได้เปรียบเรื่องหนุ่มสดกว่าสภาพร่างกายดีกว่าแน่นอนครับได้เปรียบเรื่องมาตรฐานการฟิตซ้อมค่ายเกียรติเพชรซ้อมกรุงเทพต้องดีกว่าความพร้อมดีกว่าความน่าเชื่อถือก็ดีกว่าและฟอร์มการชกถือว่าสดกว่าและแถมหน้าเสือก็ดีกว่าด้วยนะครับตลาดหลักทรัพย์เปิดไม้แรกเสมอน้ำเงินน้องแชมป์เบียดเลยครับแต่ทัศนะคัดมวยเด็ดโจ๊กมามาเขาเริ่มออกชอบไปที่มุมน้ำเงินแน่นอนครับจุนน้องแชมป์ลักกี้บันเทิงครับผมดูว่าน้องแชมป์นี่ได้เปรียบเจ้าราชันหลายอย่างหลายทางครับทั้งสภาพร่างกายที่ดีกว่าหนุ่มสดกว่าทั้งการฟิตซ้อมซ้อมค่ายใหญ่ซ้อมเกียรติเพชรซ้อมมวยคนจัดหน้าเสือความน่าเชื่อถือนี่ต้องดีตามไปด้วยครับอาถึงน้องแชมป์เนี่ยไม่ค่อยมีรายการชกประจำก็จริงแต่เวลาน้องแชมป์กลับมาชกทีใดนี่สู้ไว้ได้ร้ายกาจครับดูแข็งแกร่งแข็งแรงนะครับธาตุมวยดีมากนะครับอาวุธนี่ก็หนักทุกลูกจริงๆด้วยนะน้องแชมป์นะส่วนคนที่ชอบเจ้าราชันต้องระวังระวังหน่อยครับถ้าราชันมาสู้เนี่ยยอมรับเลยครับว่าร้ายจริงศอกคมดีมากๆจริงแต่ถ้ามาไม่สู้นี่นอนง่ายแล้วก็ไม่เอาอะไรเลยด้วยนะถ้าชอบราชันต้องระวังระวังหน่อยถ้าชอบราชันต้องลุ้นให้เขาฟันศอกเอาให้นับให้น็อกตั้งแต่ยกหนึ่งยกสองเลยถ้าราชันทำไม่ได้เบียดกันไปแล้วเสียสียืดเยื้อกันไปทีต่อทีดอกต่อดอกเพราะว่าน้องแชมป์เนี่ยอยู่ได้มากกว่าครับคุณนี่คาดว่าสดบทเก๋าครับขอเดาว่าน้องแชมป์เอาถึงนับถึงน็อกเลยครับคู่นี้สายต่ำทำงานชอบไปที่น้องแชมป์ลักกี้บันเทิงเลยครับ และเดินทางมาตอนคู่เอกนำรายการกันเลยครับคู่นี้เป็นปานเพชรวีเคเขาใหญ่ปะทะกับราชเดชทีเอ็นมวยไทยยิมพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์มาดูที่มุมแดงก่อนครับเจ้าปานเพชรวีเคเขาใหญ่หรือชื่อเก่าชื่อเจ้าเสมือนเทพปอเพชรสิริเดิมนั่นเองครับวัยยี่สิบสามปีส่วนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเซนเลยครับน้ำหนักปล่อยอยู่ที่หกสิบกิโลเขาชกมวยไปหลักร้อยไฟเลยครับเป็นลูกหลานจากอำเภอเกาะลันตาจังหวัดกระบี่ครับซ้อมที่ค่ายศิษย์หนุ่มน้อยที่ป่าตองที่จังหวัดภูเก็ตเจ้าปานเพชรตัวนี้เป็นมวยขวาเป็นมวยเข่าครบเครื่องครับนอกได้ในเหนียวศอกแรงบูได้ถอยเป็นอาวุธหลากหลายธาตุมวยดีมากเปิดเกมเตะขวาต่อยฝาศอกฝาคมอันตรายหนักแรงทุกลูกขวาคอจับในล็อกรัดปั้มตีเด้งเสียบแหลมเหลี่ยมเข่าดีมากเลยดักเสียบเข่าต่อใต้น้ำแรงสุดๆเลยครับเด็กดื้อปอดใจปลายแรงขยันออกอาวุธกระดูกมวยที่ถือว่าโตเลยด้วยแต่ข้อเสียของเขาคือวันนี้ครับเขามาชกกลางวันและถูกบีบน้ำหนักลงมาถึง สองสาม ปอนด์นะครับถ้าฟื้นมานี่ได้ใหญ่นะแต่ถ้าไม่ฟื้นนี่ก็มีโอกาสที่จะเป็นลมได้ครับปานเพชรนะก็ต้องดูเกมการชกประกอบผลงานสามไฟหลังสุดที่เด็กชกไว้นะครับมีไปพลาดแพ้นอกยกสามให้เจ้าภูมิใจไทยปกรณ์พรสุรินทร์มาที่วันลุมพินีมวยไทยสามยกจากนั้นก็ไปแพ้คะแนนเจ้าเพชรสมานสอสมานกาเมนที่ราชดำเนินศึก อาร์ ดับเบิลยู เอส ล่าสุดแจ้งเกิดไว้ได้ครับดักเสียบเข่าแล้วฟันศอกตามเขาเอาชนะนยกสามเจ้าพายพยัคฆ์สอสมหมายมาที่กองทัพอากาศมานะครับแพ้สองชนะหนึ่งครับแต่หลังๆมานี่เขาแพ้บ่อยจริงแต่ว่าเป็นการแพ้ที่ไม่เสียของครับเพราะว่าประกบให้เจอแต่ของแข็งๆทั้งนั้นครับถือว่าเป็นมวยที่สู้ไว้ได้ดีทุกไฟเลยครับปานเพชรมาลองฝั่งมนุษย์กันบ้างครับเจ้าราชเดช ที เอ็น มวยไทยยิมหรือสอเพชรจำรัดครับวัย ยี่สิบสาม ปีส่วนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนน้ำหนักปล่อยอยู่ที่ ห้าสิบแปด ห้าสิบเก้า กิโลชกมวยมาหลักร้อยฝ่าไฟเช่นกันครับเป็นนักชกจากจังหวัดอุตรดิตถ์ครับซ้อมในค่าย ที เอ็น มวยไทยยิมมีคุณนกน้อยและคุณนุ่มนิ่มนี่ดูแลการฟิตซ้อมให้ครับแล้วก็มีทีมงานของคุณมิเน่ซิเซยและคุณเจี๊ยบรามินทานี่ค้ำหน้าเสือให้เป็นอย่างดีเจ้าราชเดชเป็นมวยซ้ายครับเป็นมวยจังหวะฝีมือครับหมอนี่ศอกแรงนะครับเตะแข้งซ้ายแรงมากเตะหนักเตะเร็วหมัดซ้ายศอกซ้ายคอยบวกคอยสวนคมอันตรายครับจับในขึ้นคอเด้งเสียบเข่าสู้แข็งแกร่งแข็งแรงเลยชกฉลาดอาวุธผิวอาวุธหลากหลายซ้ายจัดซ้ายจ้านบูสู้ดีหัวจิตหัวใจดีไม่ยอมแพ้ใครง่ายๆด้วยแต่ข้อเสียคือวันนี้เขาเป็นรองเรื่องรูปร่างครับเพราะว่าตัวเขาเล็กฝ่าค่อนข้างที่จะเยอะแล้วก็เสียเปรียบเรื่องเวทปะทะนะเพราะนั้นสามไฟหลังสุดที่เด็กชกไว้ครับมีไปแพ้คะแนนเจ้าฤทธิเดชเกียรติทรงฤทธิ์มาที่อ้อมน้อยศึกเกียรติเพชรแบบขาดลอยนะจากนั้นก็ไปแพ้คะแนนเจ้าฉัดพลอยพอหอมกลิ่นแบบขาดลอยที่ราชดำเนินแต่ล่าสุดครับแจ้งเกิดไว้ได้สำเร็จนะครับโชว์ไว้สวยด้วยโดนเขาต่อยหมัดหล่นก่อนโดนนับก่อนนะแต่ไม่ยอมครับเด้งเสียบเข่าเตะซ้ายเอาคืนครับพลิกชนะคะแนนเจ้าไม้สังคำสอยิ่งเจริญการช่างที่ช่องเจ็ดสีมาด้วยนะครับผลงานสามไฟชกไว้นะครับแพ้สองชนะหนึ่งครับเจ้าราชเดช มวยคู่นี้ครับถือว่าจัดให้มวยเข่าปะทะกับมวยฝีมือครับมวยขวาปะทะกับมวยซ้ายเมื่อเปรียบเทียบกันจะชัดมากขึ้นครับปานเพชรนี่เขาจะได้เปรียบเรื่องรูปร่างนี่สูงลอยกว่าประมาณห้าเซนได้น้ำหนักไปๆหนักประมาณโลขวาครับวันนี้ปานเพชรได้ใหญ่ได้เวทปะทะดีกว่าแต่ว่าก็ถูกบีบน้ำหนักลดลงมาเยอะเหมือนกันและปานเพชรชื่อมวยกระดูกมวยการผ่านมวยดีกว่าครับเพราะเขาเคยเป็นดีกรีแชมป์ช่องเจ็ดสีมาด้วยและก็ดูว่าเขาเก๋ากว่าเข่าในจะดีกว่านะครับเจ้าปานเพชรส่วนเจ้าราชเดชนี่เขาเป็นมวยฝีมือนะครับฝีมือดีกว่าอาวุธหลากหลายมีนอกมีในมาเท้าเข่าศอกครบเครื่องกว่านะครับดูว่าสภาพร่างกายนี่ดีกว่าด้วยครับแล้วก็ดวงค่ายของทีเอ็นมวยไทยนี่กำลังมาแรงด้วยครับถือว่าหน้าเสือดีกว่านะราชเดชตลาดหลักทรัพย์ไม้แรกมุมแดงปานเพชรสามสองห้าสามเลยแต่ทัศนะคัดมวยเด็ดโจ๊กมาใหม่คนนี้ผมออกชอบไปที่มุมน้ำเงินครับเจ้าราชเดช ที เอ็น มวยไทยยิมครับวันนี้ผมชอบมวยรองนะผมเข้าใจแหละว่าปานเพชรนี่เขาได้เบอร์มวยดีกว่าเขาได้กระดูกดีกว่าและเขาได้ใหญ่ได้ยาวกว่าจริงแต่ปานเพชรวันนี้ก็ต้องถูกบีบน้ำหนักลงมาเยอะเหมือนกันกลัวว่าไม่มีแรงครับชกกลางวันด้วยผมมองว่าสภาพร่างกายของราชเดชดูดีกว่านะครับดูจากผลงานไฟล่าสุดที่เขาชกกับไม้ซางคำนี่เด็กมีเปิดหลายก๊อกมีหลายฮึดมากเลยบูสู้ทรหดพลิกกลับมาชนะแบบสุดยอดได้นะครับแถมวันนี้ผมมองว่าอาวุธมวยของราชเดชหลากหลายกว่า บวกกับดวงค่ายของ ที เอ็น มวยไทยกำลังมาแรงนะครับอ่ามวยเขาเนี่ยค่าย ที เอ็น มวยไทยเนี่ยส่งชกเป็นรองก็พลิกชนะได้บ่อยครับเป็นต่อก็ม้วนเดียวขาดลอยและแถมหน้าเสือของช่องเจ็ดสีนี่โคตรแข็งเลยครับค่าย ที เอ็น มวยไทยครับอ่าบวกกับบวกกับมวยช่องเจ็ดสีคู่เอกครับชอบพลิกราคาแพงด้วยนะครับและอีกอย่างหนึ่งราชเดชนี่เขาไม่กลัวมวยทรงเข่าแล้วก็มวยทรงบูเตะขาต่อยหมัดนะครับราชเดชชอบแพ้มวยทางทรงฝีมือจัดๆแต่ชอบไปชนะทางมวยเข่ากับมวยบูเตะขาต่อยหมัดครับถ้าไม่เชื่อลองย้อนไปดูฟอร์มของราชเดชกันดูนะครับอ่ะผมชอบไปที่มวยรองครับมวยรองน้ำเงินครับราชเดช ที เอ็น มวยไทยรองไว้ขายได้ครับชอบมวยซ้อนุ่มนิ่มคุณนกน้อยนะครับ จัดไปครับจัดไปกับทัศนะคัดมวยเด็ดโจ๊กเมาหมัดศึกมวยไทยเจ็ดสีอาทิตย์นี้ครับคู่ที่หนึ่งออกชอบไปทางน้ำเงินครับโจ้เด่นเมืองจันทร์ปอมงคลอินคู่ที่สองชอบบูมแดงยอดนทีผดุงชัยมวยไทยครับคู่รองชอบน้ำเงินครับน้องแชมป์ลักกี้บันเทิงคู่เอกนำรายการชอบน้ำเงินราชเดช ที เอ็น มวยไทยนะครับถ้าชอบเหมือนก็จัดตามมาได้เลยครับถ้าฟังและขัดใจก็สวนทางกันไปได้เลยครับมวยแพ้ได้ชนะได้ครับเล่นตามข้อมูลอย่างเดียวไม่พอแล้วครับต้องดูตั๋วดูตัวดูบรรยากาศดูสภาพสิ่งแวดล้อมให้ดีเลยนะครับแพ้ชนะให้เป็นเกมของกีฬานะอยู่ตัวถูกอยู่ตัวดีแต่งตัวบางทุนกินเอาสองข้างรับรองกินอิ่มนอนหลับสบายใจแน่นอนนะครับสำหรับแฟนมวยคอมวยท่านใดครับที่เป็นคนชื่นชอบในการลุ้นมวยเชียร์มวยโจ๊กขอแนะนำให้เป็น แอท เจ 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 เก้าหนึ่งหนึ่ง เท่านั้นครับครบจบเรื่องมวยออกตัวได้ทุกยกมีทุกกีฬามั่นคงปลอดภัยเชื่อถือได้ต้องไปที่บ้านสีเขียว แอท เจ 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 เก้าหนึ่งหนึ่ง มีตัวแอดนำหน้าด้วยเข้าเป็นครอบครัวเดียวกันวันนี้รับสิทธิพิเศษมากมายครับมีของแถมแจกให้ฟรีๆพร้อมรับเข้ากลุ่มฟังภาคมวยหูน้าชานันฟรีๆไปเลยสิบสี่วันเต็มๆต่ออายุได้ตลอดครับน้าชานันทีมงานของเราภาคมวยโคตรคมราคามวยรวดเร็วแม่นยำเสียงคมชัดข้อมูลมวยเจาะลึกรับรองว่าไม่ผิดหวังและไม่แพ้ที่ใดอย่างแน่นอนนะครับครบจบเรื่องมวยต้องที่นี่ที่เดียวเท่านั้นครับ แอท เจ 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 เก้าหนึ่งหนึ่ง ฝากไว้ด้วยนะครับรักกันชอบกันติดตามกันอยู่ก็สามารถแอดเข้ามาสมัครเป็นครอบครัวเดียวกันเยอะๆนะครับจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปให้พี่น้องรับชมรับฟังกันนะครับหากท้ายนี้ครับข้อมูลที่โจ๊กวิเคราะห์วิจารณ์ไปอาจจะขาดตกหรือบกพร่องอาจจะมีผิดพลาดหรืออาจจะมีสะดุดบ้างประการใดโจ๊กต้องขออภัยผู้หลักผู้ใหญ่เซียนมวยประเทศไทยและสมาชิกทุกท่านไว้ณที่นี้ด้วยนะครับเป็นเพียงแค่การวิเคราะห์วิจารณ์เป็นการให้ข้อมูลเบื้องต้นเพียงเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยขอให้ท่านโชคดีมีชัยครับมีเงินใช้ไม่ขาดมือไม่เจ็บไม่จนเฮงๆรวยๆหมันๆกันทุกท่านทุกคนครับดูแลรักษาสุขภาพตัวเองกันให้ดีด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่รายการหน้าสวัสดีครับ